มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน แล้วนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจ ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนเดียวนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน
เจอกันที่ไหน
เจอกันที่ไหนเจอกันได้ยังไง
อาจจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว
ก็เดิม คือเรา เจอกัน เกิดจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะเราเรียน
อาจจะเป็นท้องฟ้า
อยู่ที่เดียวกัน
เรียนมหาลัยอยู่ห้องเดียวกัน
ฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย
ใช่ แล้วก็ เลยมาเจอกัน เราก็รู้จักเขาว่า
ถ้าจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันแต่จะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว
เขา เป็น ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มของเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง นั่งอยู่หลังห้อง
ใจอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาว
แล้วเราก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ อยู่
อยู่ประมาณ
แม้ในคราวที่ใจจะอยู่ไกลๆ
ด้านหน้านิดนึง
อยู่ด้านหน้า
เธอ
<laughs> ก็คือว่า
เพราะ
อยู่คนละกลุ่มกันครับตอนแรกที่เจอกันก็คือว่าเรียนอยู่ห้องเดียวกันแต่ว่าอยู่กันคนละกลุ่ม
ให้มา
ครับ
และฉัน จะเก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรง
ครั้งแรกที่เจอกันรู้สึกกับผู้ชายคนนี้ยังไง
รักเธอทั้งหัวใจที่ฉันมี
ก็คือ ตอนแรกเรา
Baby I love
ไม่ได้ไม่เห็นแค่เห็นเขาโอเคก็คือเป็นเพื่อนห้องเดียวกันแต่เราก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะก็คือยังไม่รู้สึกอะไรอ่ะ ก็แค่รู้ว่าเป็นเพื่อนด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปแบบใกล้ชิดหรือแบบว่า
ถ้าจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน
พูดคุยอะไรได้มากเพราะเราอยู่คนละกลุ่มกัน
ถ้าจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว
ส่วนอาร์ตนะฮะ
ใจอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวที่ใจจะอยู่ไกลๆเธอ
ก็ ภาพแรก ที่จำได้ที่เห็นเขา
เพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์
ก็ รู้สึกชอบนะ ชอบ
ให้มา
ชอบ
แต่ฉัน
ในสิ่งที่เขาเป็นตัวเขาเอง
จะ เก็บรักษามันเอาไว้
เป็นผู้หญิงที่
ให้นาน
ค่อนข้างจะมีความมั่นใจนะ
จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ
นะฮะ ก็คือภาพแรกที
ฉันยังยืนอยู่ตร่ง
รู้สึกดีกับผู้หญิงคนนี้
จะรักเธอทั้งหมดใจที่ฉันมี Oh baby I love you ba-da-ba-ba-da, baby I love you ba-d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 a.
ก็อันนั้นก็คือเหตุการณ์นั้นก็คือ เริ่มรู้จักกันแล้วเขาก็ไปส่งเราที่หอตอนนั้นยังอยู่หอหญิงอยู่ค่ะก็อยู่หอหญิงมาตลอดตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลยก็นี้เขาก็ ไปส่งเรา ไปรับเราไปส่งเราแล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเขาไปส่งเราตอนเย็นแล้วก็เขาก็ได้พู
ไม่ให้ใครทำร้ายเธอ
ดกับเรามาว่า
ที่ฉันยังยืนอยู่
ว่า
ว่า
ตรง
ว่า อะไรคะ <laughs> พี่เต่งๆพูด
<laughs> เขาพูดเหรอ
เธอทั้งหมดใจ
เขาพูดใช่ไหม
ที่ฉัน
มีพูดเปล่า <laughs> พี่พูดเหรอ
ก็คือพูดประมาณว่า อ่ะ เรามาคบกันจริงๆจังๆไหมเรามาคบกันดูไหมครับอะไรประมาณเนี้ย เออลองคบกันไหม ตัวก็ ไม่ตอบไม่พูดอะไร
ตอนแรกเรายังไม่ตอบเรายังไม่พูดอะไรเพราะเรายังคิดว่า เฮ้ยเราจะ ตัดสินใจจะคบกับคนนี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือว่าแต่เราก็รู้จักแล้วก็คือเราเป็นเพื่อนกันแต่เราก็ยังไม่คิด ลึกถึงขนาดว่าเออเราจะต้องคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ตอบตกลงอะไรก็แค่แบบนิ่งๆเฉยๆไปเงี้ยค่ะก็ฟังเขาบอก ขอเราคบแค่นั้นเอง
หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว
คือความเป็นตัวของตัวเขาเองนั่นแหละ
เป็นท้องฟ้า
เขาเป็นผู้หญิงในแบบที่
ก็เธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย
ไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นๆเข้าใจเราดูแลเรา
ถ้าจะเป็น ถนนเพื่อของฉัน
แล้วก็
เป็นผู้จันแน่นอน
ค่อนข้างที่จะเข้าใจเรา มาก
เคียงข้าง
นะฮะเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น
หนาวแม้ใน
นี่แหละคือความประทับใจที่อาร์ตมีต่อ คุณ
อืม
นะคะ
แล้วก็ ความประทับใจในตัวเขาใช่ไหมคะที่เรามีก็ อย่างแรกก็คือเขาก็จะดูแลเราเหมือนกันค่ะคอยเป็นห่วงเราว่าเออกินข้าวหรือยัง ทำอะไรอยู่ วันนี้จะไปไหนไหมเดี๋ยวจะ ไปรับไปส่งไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือเขาก็จะดูแลเราแล้วก็ เอ่อ แค่เราเดียว
สำหรับอาร์นะ ก็ อยากจะขอบคุณ ที่อยู่ด้วยกันมาถึงทุกวันนี้ นะที่ดูแลกันมาที่เรา อยู่ด้วยกันมาดูแลกันมา แล้วก็อยากจะขอโทษในสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้คุณไม่พอใจ ที่ทำอะไร ให้ไม่ได้อย่างที่คุณต้องการ แล้วก็ต่อจากนี้ไปนะเขาก็สัญญาว่า เขาจะดูแลตัวเอง ตลอดไป
ก็ถ้าเป็น ของบีก็ เราก็คบกันมานานมากเราคบกันมาจะเข้าปีที่12แล้วก็เลยแบบว่า รู้อะไรต่างๆมากมายรู้นิสัยกัน รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงแต่ละคนไม่ชอบอะไร ชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ อยากจะขอบคุณเขาก็ที่ว่ายังรักกันได้จนถึงวันนี้แล้วก็ เราก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็ อยากจะบอกเขาว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ เราก็ ยังรักเขาแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยเขา
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน ไม่เพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน